สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้นะคะน้องหวึงก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 22 นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 22 ธันวาคม 2564 นะคะ มาดูตารางกำลังวันกันก่อนเนาะผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 862908 นะคะ 8 น้องวึงมานะคะ 6 มานะคะ 2 มานะคะ 9 มานะคะ0 มานะคะ พี่น้องจ๋า8 มา 2 ตัวนะคะ เท่ากับแตกนะคะ พี่น้องจ๋าตารางแตกนะคะ ตารางแตก 6 ตัวนะคะ มาดูตัวเจาะกันนะคะ ตัวเจาะนะคะ 86 ก็คือล่างของ 6 ตัวนะคะ น้องวึงสรุปทั้ง 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัว แล้วก็ 3 ตัวบนเหมือนกันเนาะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 86 นะคะ 86 น้องวึงไม่ได้เจาะออกมาเนาะ 86 มีแต่ 85 นะคะ ล่างของ 6 ตัวก็หลุดไปนะคะ ส่วน 29 เนาะ 29 เข้าตรงๆนะคะ 29 เข้าตรงๆนะคะ ส่วนบนเนาะ 908 นะคะ เกือบแตกแล้วพี่น้องจ้า น้องหวึงให้ไป 918 ออก 908 นะคะ เสียดายมากเลยเนาะ แต่ว่าตารางมาหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางมาทั้ง 86 นะคะ 29 แล้วก็ 908 นะคะ เกือบแตกเนาะพี่น้องจ๋าเสียดายเสียดายไปแต้มหนึ่งนะคะ 908 งั้นได้ 3 ตัวกันแล้วเนาะ สรุปแล้วสูตรนี้นะคะก็น้องหวึงก็เข้าล่าง 29 ตรงๆนะคะ ตารางแตกนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามหวยลาวของน้องหวึงด้วยนะคะ เข้าทั้ง 3 สูตรนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูชุดเด่นวิ่งรูมาดูชุดสูตรเม็ดเดียวนะคะสูตรเม็ดเดียวเนาะ น้องหวึงก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องจ๋าดีใจหลายเนาะ ผลออกนะคะก็คือ 86 29 08 นะคะ น้องหวึงให้เด่นไปที่ 4 8 แล้วก็ 0 วิ่งรูดที่ 8 นะคะ 8 มานะคะ วิ่งรูดวิ่งรูดว่าสันพี่น้องเอ้ยเอาเบาไทยตัวกล้าวแล้วพี่น้อง วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ 8 เนาะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 86 นะคะ เข้าตรงๆตัวที่น้องหวึงเน้นให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนล่างของ 4 ตัวนะคะก็คือ 26 เนาะล่างของ 5 ตัวก็คือ 62 นะคะ น้องหวึงก็หลุดไปเนาะส่วน 3 ตัวบนนะคะ 908 เด่นที่ 0 ก็มานะคะ 80 นะคะ น้องหวึงมี 80 เข้าที่ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าให้รูด 8 เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ สรุปต่อไปนะคะก็คือชุดเด่นวิ่งรูดนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะนั่นน้องหวึงก็ไม่เขียนผลอีกแล้ว แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง 86 29 08 นะคะ มาดูตารางนะคะ 8 มานะคะ 6 มานะคะน้องหวึงไม่มี 2 เนาะ 9 มานะคะ8 มา 2 ตัวน้องหวึงขาด 2 กับ 0 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ส่วนตัวเจาะก็คือ 86 86 ล่างของ 6 ตัวเนาะ น้องหวึงมี 68 ตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าล่างของ 6 ตัวนะคะ ส่วนล่างของ 5 ตัวก็คือ 62 น้องหวึงก็หลุดไปเนาะ ส่วนล่างของ 4 ตัวนะคะ เข้าชุดกันตรงๆตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเน้นทั้ง 2 เลยนะคะ ส่วน 3 ตัวนะคะก็คือ 908 08 น้องหวึงไม่มีเนาะ <coughs> ก็เข้าไป 2 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าล่างของ 6 ตัว แล้วก็ล่างของ 4 ตัวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แตกทั้ง 3 สูตรเลยเนาะพี่น้องจ๋าส่วนชุด 4 ตัว ชุด 4 ตัวไม่มีใกล้เลยเนาะพี่น้องจ๋าดูสิยินดีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องบึ่งลงนะคะฝากอีกหนึ่งช่องนะคะ พี่น้องจ๋าช่องนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะ ช่องพนิดาพารวย Channel นะคะ เป็นช่องเล็กของน้องบึ่งเองด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องนี้ให้น้อยคู่นะคะ น้อยคู่เน้นๆนะคะ เข้าไปล่างของ 6 ตัวเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรนี้เนาะก็เข้าล่างตรงๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะน้องบึ่งจะรีบทำแล้วก็ลงให้นะคะ พี่น้องจ๋าโชคดีกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ